แล้วแต่ว่าเครื่องปรุงแต่งนั้นมันกำลัง ปรุงอยู่ในระดับไหน มันจะปรุงอยู่ในระดับไหนมันก็คือสังขารการปรุงแต่งทั้งนั้นแหละ กามาวจรก็คือปรุงแต่งระดับหนึ่งรูปาวจรก็ปรุงแต่งระดับหนึ่งอรูปาวจรก็ปรุงแต่งระดับหนึ่งมันเป็นการปรุงแต่ง ที่เรียกว่าสังขารนั่นเอง ตรงนี้จะขอซ้อมความเข้าใจ อีกอย่างหนึ่งว่าคำว่าสังขารนะมีความหมายหลายอย่าง คนธรรมดาสามัญ มันรู้แต่เพียงว่าสังขารนี่หมายถึงร่างกาย ดับสังขารหมายถึงตาย หมายถึงร่างกายนี่ หรือวัตถุสิ่งของใดๆก็ตาม ที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเรียกว่าสังขาร อย่างนี้ไม่ค่อยมีความหมายลึกซึ้งอะไร ความหมายที่ลึกซึ้งของคำว่าสังขารก็คืออาการที่มันปรุงแต่ง ปรุงแต่งอย่างนี้เรียกว่า กามาวจรปรุงแต่งอย่างนี้เรียกว่ารูปาวจรปรุงแต่งอย่างนี้เรียกว่า อรูปาวจร มันเรื่องบ้าทั้งนั้นแหละคือมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ หยุดสังขารเสียเถิดหยุดการปรุงแต่งเสียเถิด มันก็จะดับทุกข์ เพราะว่าความทุกข์นี่มีเพราะการปรุงแต่ง ไอ้บทที่ได้ยินจนชินหูเอามาคิดนึกกันบ่อยๆก็จะดีเช่นว่า สัพเพสังขาราอนิจจาอุปาทวยธัมมิโน สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงหนอ คนฟังก็มักจะเข้าใจว่าศพที่นอนอยู่ในโลงคือสังขารแล้วก็ไม่เที่ยง ที่จริงความหมายนี่ไม่ได้หมายถึงศพที่นอนอยู่ในโลงหมายถึงการปรุงแต่ง ไม่เที่ยง เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับ เตสังวูปัสโมสุโข หยุดในสังขารเหล่านั้นเสียเป็นความสุข คือให้การปรุงแต่งนั้นมันหยุดเสีย แล้วก็มันจะไม่มีอะไรที่จะ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ สังขารแปลว่าการปรุงแต่ง ถ้าใครเคยรู้มาแต่ว่ามันหมายถึง สิ่งของหรือร่างกายเท่านี้ก็เข้าใจสมัยว่าคำว่าสังขาร หมายถึงการปรุงแต่ง เมื่อสังขารหมายถึงการปรุงแต่งก็พอจะกล่าวได้ว่าเป็นสัมปรายิกะโวหารอีกเหมือนกัน คือโวหารที่คนธรรมดาสามัญเขาไม่พูดกัน มันจะพูดได้ก็แต่บุคคลผู้รู้ นี่สัมปรายิกะโวหารเป็นอย่างนี้ ทีนี้ ที่ละเอียดออกไป อาศัย กระแสแห่งการปรุงแต่งนั่นแหละ มันเป็นหลักสำหรับจะบัญญัติการพูดจา โดยหลักอิทัปปัจจตาก็ว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี นี่เป็นเรื่องของการปรุงแต่ง ทีนี้เราเอาตามความรู้สึกธรรมดา ก็จะไปตัดตอนเอามา ส่วนหนึ่งเรียกว่าสิ่งนี้ และอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าสิ่งโน้น หรือ เรียก ว่าอันนี้ หรืออันอื่น นี่เราจึงมีนี่หรือมีอื่น ที่เป็นเหตุให้แยกออกจากกันเป็นเราเป็นเขา แล้วก็รักกันไม่ได้ เพราะมันเป็นเราเป็นเขา ถ้าจะรักกันให้ได้ต้องเอากิเลสเข้ามามากๆ เป็นเครื่องสนองกามารมณ์แก่กันจึงจะรักกันได้ นี่เพราะมันไม่เห็นความจริงข้อที่ว่าไอ้อื่นหรือนี่นั่นนะ โดยสัมปรายิกโวหารแล้วก็คือสิ่งเดียวกัน คือกระแส หรือสายแห่ง การปรุงแต่งตามกฎอิทัปปัจจตา สายเดียวกัน ตัดตอนส่วนหนึ่งมาเรียกอย่างนี้ตัดตอนอีกส่วนหนึ่งมาเรียกอย่างอื่นนี่มันก็คนโง่ นี่เป็นเหตุให้ยึดถือว่าเราว่าเขาว่านี่ว่าอื่นว่าเดียวกันหรืออื่นจากกัน ทีนี้มันก็ยังละเอียดไปกว่านั้น เช่นว่าชาตินี้ชาติหน้า ถ้ามันมีจริงมันก็คือกระแสแห่งการปรุงแต่ง ที่ถูกตัดออกมา แต่ส่วนหนึ่งเรียกว่าชาตินี้ เอาส่วนอื่นไปเรียกว่าชาติหน้าหรือชาติอื่น ถ้าว่ามองดูแล้วก็จะเห็นจริงว่ามันเป็นเพียงกระแส ของการปรุงแต่ง ยกตัวอย่างที่เด็กๆจะพอฟังออกก็เช่นว่าเรื่องวันกับเรื่องคืน คนอยากมีความรู้สึกอย่างเด็กๆก็จะรู้สึกว่าไอ้วันกับคืนนี่ไม่เหมือนกัน เป็นคนละอย่างเลยใช้คำว่าเป็นข้าศึกเป็นปฏิปักษ์ต่อกันวันกับคืน เพราะว่ากลางวันมันสว่างกลางคืนมันมืด มันไม่เคยนึกถึงว่าไอ้ที่มันสว่างบ้างเพราะมีดวงอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่มันมืดเพราะดวงอาทิตย์ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องที่แท้มันเป็นสิ่งเดียวกัน คือมันเป็นแต่สักว่าเวลา ที่ล่วงไปเท่านั้นเอง ที่มันเป็นกลางวันหรือเป็นกลางคืนนั่นมันก็เป็นสักว่าเวลา ที่ล่วงไปเหมือนกันไอ้ คนที่มองเห็นอย่างนี้มันก็ว่าเหมือนกัน คนที่ไม่มองเห็นอย่างนี้มองเห็นอย่างธรรมดาสามัญ มันก็เห็นว่าต่างกัน แล้วมันก็จะเกิดโง่ต่อไปอีกว่าจนเป็นข้าศึกแก่กันนี่จะเป็นเหตุให้เกิดความยึดถือว่าดีหรือว่าชั่ว ที่จริงความดีก็เป็นการปรุงแต่งความชั่วก็เป็นการปรุงแต่ง แล้วก็เป็นกระแสแห่งการปรุงแต่ง ไปหยิบเอาส่วนที่ถูกใจมาเรียกว่าดี ไปหยิบเอาส่วนที่ไม่ถูกใจไม่น่าเสน่หา มาว่าเป็นเรื่องชั่ว แล้วเกิดปัญหาเรื่องดีเรื่องชั่ว ใหญ่โตมโหฬารออกไปไม่ค่อยจะมีที่สิ้นสุดแต่ถ้าเห็นว่าเป็นกระแสการปรุงแต่งเหมือนกันมีอะไรนิดต่างกันนิดหน่อย คืออันหนึ่งมันสนองกิเลสอันหนึ่งมันไม่สนองกิเลส แล้ว ก็เห็นว่าไม่ดีกว่า ไม่ดีไม่ชั่วดีกว่า ไปดีไปชั่วให้มันโง่ทำไม ไปดีถ้าเราจะไปรักมัน จะไปชั่วถ้าเราให้มันเดือดร้อน รำคาญนี่ป่วยการ นั่นจึงไม่มีความหมายทั้งดีและทั้งชั่ว มีจิตใจอยู่เหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาปเหนือสุขเหนือทุกข์ มันก็ยากสักหน่อยนะเพราะว่าเรามันชอบดีชอบบุญชอบสุข แล้วก็ถูกทำให้เข้าใจอบรมกันมาจนยึดถือมั่นว่าไม่เอาไอ้ที่มันชั่วที่มัน ทุกข์ที่มันบาป นี่มันก็ถูกไม่ใช่ไม่ถูกมันก็เป็นของธรรมดา สามัญที่คนธรรมดาสามัญจะต้องจัดมันอย่างนั้น แต่แล้วหารู้ไหมว่าทั้งสองอย่างนี้มันก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นสังขารด้วยกัน ไปยึดถือแล้วมันกัดเอาทั้งนั้นแหละ นี่มันเหมือนกันที่ตรงนี้ จะเรียกว่าดีก็ตามจะเรียกว่าชั่วก็ตามแต่ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นกันแล้วมันกัดเอาทั้งนั้นนะ บางทีที่เรียกว่าดีจะกัดเจ็บกัดลึกกว่าที่เรียกว่าชั่วซะอีก เพราะที่เรียกว่าชั่วมาเห็นง่ายเราระวังอยู่ ไอ้เรื่องดีนั้นเราไม่ระวังเรารักมันเราไปกอดรัดมันมันจึงกัดได้มากกว่าหรือกัดเจ็บกว่ากัดลึกกว่า ผู้ที่มีจิตหลุดพ้นมองเห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงแล้วก็โยนทิ้งไปเสียทั้งดีและทั้งชั่ว นั่นคือบุคคลจำพวกพระอรหันต์ นี้จิตใจอยู่เหนือดีเหนือชั่วเหนือบุญเหนือบาปเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือสิ่งที่จัดกันเป็นคู่คู่ ตามสามัญญโวหาร แต่เมื่อดูด้วยสัมปรายกโวหารแล้วมันก็เหมือนกันอย่างนี้